อย่ามองพี่อย่างนั้นเขิน ตั้งแต่ พี่ได้เจอเบล ดอกไม้ทุกดอก ก็ ล้วนเป็นดอกรัก
พูดถึงความเป็นไทยก็ทำให้นึกถึงพระนางคู่นี้ขึ้นมากับความลงตัวในบทบาทการแสดงของเบลล่าราณีและโป๊ปธนวรรธน์ในละครพีเรียดย้อนยุคสุดอมตะอย่างบุพเพสันนิวาสซึ่งแม้จะผ่านมานานหลายปีแต่แฟนคลับก็ยังจดจำได้ไม่ลืมเพราะแม่การะเกดเคมีเข้ากันดีมากๆกับพี่หมื่นทำเอาเหล่าอเจ้าแฟนคลับทั้งหลายยังคงอินนอกจออยากให้ทั้งสองเป็นเนื้อคู่ตุนางานของกันและกันในชีวิตจริง
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็เป็น หนึ่งผลงานที่ภาคภูมิใจนะคะ แล้วก็ดีใจที่ทุกคนได้กลับมานึกถึงความเป็นไทยกันแบบมากยิ่งขึ้นใส่ชุดไทยอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เดินไปเดินมาตรงไหนก็ยังมีคนเรียกอเจ้าอยู่ทุกที่เลยค่ะ
เกริ่นกันมาขนาดนี้แค่อยากจะบอกว่า FC เขายังแอบจิ้นแอบเชียร์ให้เอาเจ้าทั้งสองขยับสถานะกันอยู่นะคะ
ก็จิ้นได้ค่ะ คิดถึงกันก็ติดตามผลงานเก่าๆของเราได้ค่ะ ความจริงแล้วแบบมีเบื้องหลังเยอะมากๆเลยอะค่ะแฟนๆก็เลยแบบอาจจะแบบชอบโมเมนต์ไปอีกอย่างเงี้ยเหรอคะ โอ้อันนี้ก็ไม่ทราบเลยจริงๆค่ะ ทุกวันนี้ก็แบบเป็นพี่น้องกันร่วมงานกันแล้วก็แบบสบายใจแบบนี้
แม้เบลล่าจะยืนยันว่ายังไม่อาจข้ามเวลา ข้ามเขตพี่ชายน้องสาวกับพี่โป๊ปแต่เราซึ่งหมายรวมถึงอเจ้าเหล่าแฟนคลับทั้งหลายก็ไม่ยอมหมดหวังเพราะทั้งวิเคราะห์แล้วว่าทั้งคู่เหมาะสมกันดียิ่งกว่ากิ่งทองใบหยกซะอีกนี่คะ
เขาขี้แกล้งซะมากกว่าค่ะ แต่ความจริงแล้วคือเขาก็แบบเหมือนใส่ใจทุกคนแหละรวมถึงทีมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าแบบเพื่อนนักแสดงด้วยกันอย่างเงี้ย ก็แกล้งไปเรื่อยอ่ะ <laughs> หาเรื่องที่แบบให้เราได้รำคาญใจอย่างเงี้ยตลอด
แม้จะเป็นได้แค่นี้แต่แค่นี้สำหรับอเจ้า FC ทั้งหลายก็เพียงพอที่จะจิ้นต่อกันได้เองก็แหมสวยหล่อเหมาะสมกันขนาดนี้ถ้าไม่หันมาสบตาพิจารณากันและกันบ้างก็ปล่อยหน้าที่จิ้นนี้ให้เป็นของพวกเราก็แล้วกันนะคะ